เอาละครับคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ตอนนี้ก็มีการแถลงข่าวเปิดการแข่งขันนะครับ ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้วันที่ สี่ มิถุนายน ถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะครับ ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะครับ ห้ามพลาดเลยทุกคน ใครที่ยังไม่มีช่องทางการดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจลุงหมีstyle หรือช่อง YouTube ลุงหมีstyle กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แอดจะมีลิงก์มาฝากให้ได้ดูกันแน่นอนนะครับ ตรงไหนที่จังหวะไหนมีช่องที่ถ่ายทอดแบบฟรีนะครับ ให้ดูแบบฟรีๆเลยในช่อง YouTube หรือ Facebook แอดจะแปะลิงก์ให้ดูทันทีนะครับ ดังนั้นใครที่ดูอยู่แล้วมันบินหรือว่าหาไม่เจอก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ไว้นะ แอดมีให้แน่นอนนะครับ จะได้ส่งกำลังใจไปเชียร์น้องๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับ วันนี้มีโอกาสแล้วโอกาสอะไร มีเหตุผลอะไรที่เราจะเก็บคะแนนได้แบบเป็นกอบเป็นกำบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีงานแถลงข่าวนะ ก็จะมีตัวแทนของทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะ อดีตก็เป็นกัปตันทีมนะทุกคนนะครับ เป็นผู้เล่นตำแหน่งเซตเตอร์ของเราเนี่ยที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับ วันนี้ชมพู่พรพรรณก็มาเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยนะครับ ที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ แล้วแอดก็มีบทสัมภาษณ์มาฝากด้วยนะทุกคน ภายในงานนะครับก็จะมีตัวแทนเนี่ยนักกีฬาแต่ละประเทศขึ้นมาบนเวทีนะครับ ทีมละหนึ่งคนพร้อมกับโค้ชของทีมเจ้าภาพจีนนะครับ กล่าวต้อนรับและเปิดบรรยากาศการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะ งานนี้ต้องบอกว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ถือว่ามีโอกาสชนะได้ทั้ง สี่ ทีมนะ จากที่แอดได้ดูตัวผู้เล่นนะครับ เพราะว่าทางตุรกีเนี่ยก็ขาดผู้เล่นตัวหลักสำคัญสำคัญไปถึง สาม คนนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะเก็บชัยได้เหมือนกัน ถ้าเป็นโค้ชคนก่อนแอดอาจจะไม่กล้าที่จะพูดแบบนี้นะครับ แต่ว่าณเวลานี้เราได้โค้ชออสมาเนี่ยแอดมั่นใจเลยนะครับ มั่นใจมากกว่าเดิม สู้ได้แน่นอนนะครับ สู้สนุกแน่นอนนะ ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยได้เหมือนกัน แต่ถ้าแพ้แอดว่าไม่ได้แพ้เละเทะแน่นอนนะครับ สูสีแน่นอนทุกคนสนุกแน่นอน สนามแรกถือว่ามีโอกาสที่สาวไทยของเราเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้มากกว่า สอง นัดนะครับ หลังจากที่ได้ดูฟอร์มการเล่นของทุกคนที่มาดีจริงๆนะ ฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆนะครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยแอดต้องบอกก่อนว่ามีหลายเพจนะ ไปวิเคราะห์ว่าคนนั้นจะได้ลงคนนี้จะได้ลงนะครับ ก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าจากแฟนคลับบางคนนะครับ ที่ อาจจะยอมรับไม่ได้นะครับแต่แอดต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าโค้ชเลือกใครแล้วนะครับคนนั้นแหละที่โค้ชมั่นใจว่าจะเอามาเล่นในรูปแบบการเล่นและแผนการเล่นนะครับอย่าลืมว่าทีมชาติไทยเล่นในแบบแผนการเล่นมาตลอดแผนไม่ดีโค้ชไม่ดีทีมเราพังทันทีครับเหมือนปีที่แล้วนะแผนไม่ดีโค้ชไม่เข้าจังหวะโค้ชทำไม่ได้โค้ชแก้เกมไม่เก่งก็เรียบร้อยนะครับเจอใครก็หนักหมดนะไม่ใช่ว่าต้องเจอทีมระดับโลกเจอแค่เวียดนามอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยงานยังเกือบเข้าเลยนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่มาวันนี้มีโค้ชออสเข้ามาอยู่ตรงนี้พร้อมกับเฟิงคุณคุณภรรยาของโค้ชออสเนี่ยแอดบอกเลยว่า เกมสนุกแน่นอนนะครับกับการติวการซ้อมของโค้ชออสเนี่ยไม่ปล่อยสาวไทยแน่นอนนะครับบอกเลยว่าแผนการเล่น เรามารอดูกันดีกว่าว่าโค้ชออสเนี่ยจะเล่นแบบไหนจะลุยแบบไหนกับแต่ละทีมนะครับโดยเฉพาะทีมที่จะเจอวันแรกเลยเนี่ยเป็นทีมที่หนักหนักมากนะครับก็คือโปแลนด์นะครับแข่งวันที่สี่มิถุนายนวันพรุ่งนี้บอกเลยว่าโอ้โหหนักจริงๆนะครับแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยแอดบอกเลยว่าไม่น่าจะแพ้ขาดนะน่าจะสูสีนะครับมีโอกาสที่จะเก็บชัยได้เหมือนกันนะครับถ้าเก็บรายละเอียดของแต่ละเซตได้ดีเนี่ยแล้วแก้ปัญหาได้มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะเหมือนกันนะครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในทุกคนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้และอีกวันต่อมานะครับก็เป็นวันที่ห้ามิถุนายนนะเราจะพบกับเบลเยียมนะครับถือว่างานนี้เนี่ย หนักไหมสำหรับแอดเนี่ยบอกเลยว่าแอดดูเบลเยียมมาเนี่ยไม่ห่วงนะครับถ้าปิดเฮอร์บอร์ดได้คือจบเลยนะเอาเฮอร์บอร์ดให้อยู่คนเดียวนะครับแต่ก็อาจมีตัวสอดแทรกขึ้นมาทุกคนเพราะว่าเมื่อเราไปหนักป้องกันเฮอร์บอร์ดก็จะเหมือนกับหลายครั้งที่ได้เจอกับเบลเยียมนะต้องบอกว่าเมื่อเฮอร์บอร์ด ขึ้นตีแล้วเราปิดไม่อยู่เนี่ยมันทำให้ตัวอื่นเขาสามารถที่จะแทรกเข้ามาเล่นได้นะครับแล้วมันจะทำให้ รูปแบบการป้องกันของเราเนี่ยพังทลายนะครับแล้วก็พ่ายแพ้เหมือนทุกครั้งเลยนะถ้าเราจับเฮอร์บอร์ดไม่ได้แต่ถ้าจับได้เมื่อไหร่เนี่ยเบลเยียมไม่มีเฮอร์บอร์ดเนี่ยแอดบอกเลยว่าชนะได้สบายนะครับ แล้ววันต่อมาเนี่ยต้องมาพบกับตุรกีนะต้องบอกว่าสามนัดติดต่อกันเนี่ยเจองานหนักหมดเลยทุกคนนะครับต้องเอาชนะให้ได้แต่การพบกับตุรกีครั้งนี้มีโอกาสที่เราจะเก็บชัยชนะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตุรกีเมื่อไม่มีวากัส เราก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดน ทุบหนักๆเน้นๆแบบนั้นนะครับแล้วการที่ขาดเคอราคูสอีกนะครับโอ้โหทีนี้สบายเลยนะมีโอกาสที่จะสู้ได้เลยนะครับแล้วขาดตัวหลักอีกคนหนึ่งนะครับบอลเร็วอย่างกูเนสไปอีกคนเนี่ยบอกเลยว่า แผงหน้าของตุรกีเนี่ย drop ลงแน่นอนนะครับตัวประสบการณ์ขาดไปหลายคนนะ ตัวหนักๆเน้นๆที่เราจะต้องห่วงเนี่ยก็หายไปเหมือนกันแต่ก็ต้องมีดาวรุ่งดวงใหม่ขึ้นมานะครับก็อยู่ที่ว่าแผนการเล่นแล้วล่ะจะปิดตุรกีได้หรือเปล่ากับชุดนี้นะถ้าเอาชนะชุดนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆของสาวไทยของเรานะทุกคนก็ต้องตามเชียร์กันนะครับแล้วนัดสุดท้ายกับการเจอฝรั่งเศสแอดบอกเลยว่า ปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มเราไม่ดีนะครับแต่เราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะจากฝรั่งเศสได้นะแล้ว ครั้งนี้นะครับทั้งฟอร์มผู้เล่นแผนการเล่นของโค้ชออสอีกนะครับแอดเชื่อมั่นเลยนะครับมีโค้ชดีเนี่ย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าการวางแผนการแก้เกมมันดีแน่นอนทุกคนทีนี้ก็อยู่ที่น้องๆแต่ละคนแล้วล่ะจะเล่นได้ตามแผนที่โค้ชวางไว้หรือเปล่านะครับกับการที่จะเอาชนะฝรั่งเศสนะถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยแอดคิดเลยนะครับว่า เอาชนะได้แน่นอนนะครับตัวตีของเรานะครับถึงแม้วันนี้เราจะขาดชัชชุอรไปนะครับก็อาจจะได้ลงอยู่นะทุกคนไม่แน่นะครับเพราะว่า บุ๋มบิ๋มก็อยู่ในสนามนะถ้าจำเป็นจริงๆโค้ชก็อาจจะเอาลงหรืออาจจะได้ลงตั้งแต่นัดแรกเลยก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่ไม่นอนอยู่ที่โค้ชเท่านั้นนะครับแต่ตัวที่สามารถปรับมาเล่นหัวเสาได้นะครับอย่างโมเมธนชาเนี่ยหรือว่าบีมินพิชยาก็เอามาใช้ได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกนอกในลีกเกาหลีใต้เนี่ยแบบเต็มเปี่ยมนะ แม้กระทั่งน้องใหม่อย่างน้องเฟิร์นวริษรายูฟ่าดลพรเนี่ยเก็บประสบการณ์กลับมานะครับเอามาช่วยพี่ๆได้แน่นอนนะนะครับเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้แอดคิดว่าโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าสองนัดนะครับก็คือ การที่ตัวผู้เล่นของแต่ละประเทศเนี่ยหลายประเทศนะยังไม่ได้ฟอร์มทีมที่เข้าขากันมากนะครับจากที่แอดได้ตามดูช่วงที่เขา มีการลองทีมนะครับหรือว่าการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรนะจะเห็นหลายๆจุดที่ยังบกพร่องกันอยู่นะครับก็คือ week แรกเนี่ยจะเป็น week ที่แต่ละทีมเนี่ยเขาปรับตัวกันจนไปถึง week ที่สองนะครับที่จะนำตัวผู้เล่นหลักกลับมาเล่นใน week ที่สองนะดังนั้น week แรกเนี่ยทีมชาติไทย มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้สูงนะครับแต่ทีมที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นโปแลนด์ทุกคนเพราะว่าการที่เจอโปแลนด์เนี่ยตัวผู้เล่นเขาเป็นตัวผู้เล่นที่อายุยังน้อยนะครับแล้วก็เล่นด้วยกันมานานนะครับก็เหมือนกับทีมเราเลยถือว่าสูสีนะครับเหมือนกับบทสัมภาษณ์ที่พรพรรณได้ให้ไว้ในงานเอาไว้ว่า ไทยเจอกับโปแลนด์บ่อยมากในแต่ละปี บ่อยจริงๆทุกคนนะครับจนทุกวันนี้หลายคนเนี่ยเป็นแฟนทีมโปแลนด์เลยนะสนุกนะครับเวลาเชียร์โปแลนด์เนี่ยเล่นเหมือนทีมชาติไทยเลยสนุกเฮฮานะครับแต่เวลาเขาเจอเราเนี่ยบอกเลยว่าเขาตึงนะเพราะว่าอะไรนะครับการที่จะต้องตามจับวิธีการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆนะครับถ้าจับไม่ดีเนี่ยมีโอกาสถึงขั้นแพ้เลยนะดังนั้นโปแลนด์เนี่ยแทบจะเป็นทีมแรกๆเลยนะครับที่ไม่ประมาททีมชาติไทยเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับสำหรับทีมโปแลนด์นะ แล้วพรพรรณก็พูดว่าเพราะโปแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมแถวหน้าของโลก ทีมไทยได้ประสบการณ์ที่มีค่าจากการเจอกับโปแลนด์เสมอ สิ่งสำคัญที่ได้รับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการเล่น แต่รวมถึงเรื่องของจิตใจด้วย บางครั้งเราทำได้ดี บางครั้งก็ยังมีข้อผิดพลาด ซึ่งเราต้องเรียนรู้จากการเจอกับโปแลนด์ ครั้งแล้วครั้งเล่านะ ต้องบอกว่าโอกาสที่ จะพบกันอีกนานนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้กับทีมชาติโปแลนด์ทุกคน ก็อาจจะถึงโอลิมปิกอีก สี่ ปีข้างหน้าเลยนะครับ บอกเลยว่าสู้กันมันแน่นอนนะ ก็ตามนี้นะครับ โอกาสที่ทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะได้ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ กับทีมใหญ่ๆอย่างโปแลนด์ตุรกี แต่ห้ามพลาดเลยก็คือเบลเยียมกับฝรั่งเศสนะครับ แต่ถ้าวันนั้นเราพลาดท่าพ่ายแพ้ไปก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าเสียกำลังใจนะ ส่งเสียงเชียร์ไปให้น้องๆ นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยกันต่อนะครับ นัดแรกเนี่ยเป็นนัดสำคัญเลย ส่งแรงใจไปเยอะๆนะทุกคนก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์คลิป ช่องลุงหมีstyle กันด้วยนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะทุกคนเดี๋ยวใครที่ยังหาลิงก์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวก่อนการแข่งขันเนี่ยหรือว่า เมื่อเริ่มการแข่งขันนะครับแอดจะเอาลิงก์นะครับมาฝากมาแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของแฟนเพจ Facebook ลุงหมีstyle กันนะครับ ใครที่ดูอยู่ทางช่อง YouTube ก็เข้าไปกดติดตามที่เพจลุงหมีstyle ได้นะ เดี๋ยวแอดเอาลิงก์ดูฟรีมาให้ดูกันนะครับ จะได้ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้ถึงนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะ สู้ๆนะครับ เต็มที่กันวันพรุ่งนี้ยาวๆเลย โอ้โหสามนัดติดนี่คือบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่หนักหน่วงนะครับ ก่อนที่จะพักแล้วไปเจอฝรั่งเศสเนี่ยแอดบอกเลยฝรั่งเศสเนี่ยไม่หนักมากนะครับ มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับ ดังนั้นห้ามประมาทนะครับ ข้อนี้เลย ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อทุกคนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงหมีกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจลุงหมีstyle กันด้วยนะครับ ทุกคน เพราะว่าแอดจะไปทิ้งลิงก์การแข่งขันไว้ที่นั่นนะครับ ก็สามารถตามไปกดดูกันได้นะ เอาละผมสำหรับวันนี้ลุงหมีstyle ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ